แอ่วเมืองทรอมโซแล้ววันนี้ไปแอ่วเมือง Trondheim เมือง Trondheim เป็นเมืองเก่าแก่ เกยเป็นเมืองหลวงของ Norway จุดเด่นของที่นี่คือสะพานโอทาวข้ามแม่น้ำนิวิวา ชมบ้านเก่าแก่หลากสีสันของย่านเบกกาเดต ย่านประวัติศาสตร์ ท่าเรือเมือง Trondheim เดินต่อไปก็ไปชมมหาวิหารนิดารอส โบสถ์ใหญ่ที่สุดใน Norway และใหญ่เป็นอันดับสองของสแกนดิเนเวีย สร้างเมื่อปี หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งพันสามร้อย บริเวณเหนือหลุมพระศพของเซนต์อูลาฟ กษัตริย์ผู้เผยแพร่คริสตศาสนาสู่แดนไวกิ้ง โบสถ์แห่งนี้ใช้ประกอบพิธีราชาภิเษกแห่งราชวงศ์ Norway ลงใต้ต่อไปไปแอ่วโบสถ์ไม้โรดันสตาฟ เป็นโบสถ์ไม้ที่เก่าแก่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม เมืองต่อไปก็ไปแอ่วเมืองออสโลเมืองหลวงของ Norway แล้วนะเจ้า